ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ อ่า วันนี้จะมาดู พามาชม หญ้าหวานอิสราเอลนะครับอันนี้ปลูก ปลูกบนคัน คันสระนะครับข้างบนสระ นี่นะครับ ข้างล่างตัวนู้นต้นเล็กๆเป็นเนเปียนะครับ นะครับงอกแล้วอันนี้ก็เป็น ฝนตก ไปสองสามวันนะครับงอกแล้วครับ ใช้จอบขุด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 นะครับ เราท่อนพันธุ์วางวางวางนะครับแล้วเทปุ๋ยเลยครับ จบครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ นี่ครับงอกนะครับ ถ้าปลูกเป็นแถว การปลูกเป็นแถว ถ้าเราปลูก ไปตามแนวนี้ เวลาฝนมานะครับ ฝนมา มันจะขังเป็นร่องนะครับ ขังเป็นร่องขังเป็นร่องก่อนจะลงสระนะครับ เหมือนทำหน้าที่เป็น เรียกว่าอะไรฝายชะลอน้ำนะครับเวลาฝนมาเขาจะขัง ขังตามขังตามต้นนะครับก็ลงถ้าปลูกขวางอย่างนี้นะครับ น้ำ น้ำอ่ะ นะครับ น้ำฝนลงมานะครับเขาจะเซาะตามแนวนะครับตามแนวที่เราปลูก ถ้าปลูกเป็นแถวยาวอย่างนี้จะ น้ำจะอยู่ตามร่องนะครับไม่ลงนะครับ ทำให้รากยึด แผ่นนะครับอันนี้ทำให้รากยึด ไม่ให้ดินพังนะครับ นี่ก็เป็น หญ้าขึ้นมาแล้วครับข้างล่างเป็นดินนาเก่านะครับ นี่สระฝนตกเมื่อคืนนะครับน้ำขุ่นปกติจะเป็นน้ำสีฟ้าจะพาไปดู หญ้าหวานนะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยว อ่านี่ครับ อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับอายุหนึ่งเดือนหลังจากไปแล้วเดือนที่แล้วนะครับอันนี้ฝนตกเมื่อคืน ก็จะเขียวขึ้นมาหน่อยนะครับเราก็จะตัด ตัด เคี่ยวเกี่ยวข้าวนะตัดแล้วก็ปุ๋ยเทนะครับปุ๋ยกระสอบปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับเอามาใส่เทเป็นกองเป็นกองเป็นกอมันนะครับ นะครับเวลาต้นใหญ่มาเขาจะ หนานะครับ ใบจะเขียวโตเร็ว ถ้ามีปุ๋ยใบเขาจะสีเหลืองใบแข็งนะครับแต่ถ้าปุ๋ยเพียงพอ ใบเขาจะเขียวนะครับอ่อนนุ่มนะครับ กรอบนะครับถ้าปุ๋ยเพียงพอ นะครับบัวชอบนะครับ ก็คือ ถ้าเราจะตัด เราเคียวก็ได้นะครับ เราเอาเครื่องตัดหญ้าก็ได้นะผมเคยใช้เครื่องตัดหญ้า ก็คือตัด ต้น ต้นประมาณงอกวันนี้นะครับ งอกแล้วก็ขึ้นกอนะครับขึ้นกอสักข้อหนึ่งสองข้อนะครับตัดเลยครับ เอาเครื่องตัดหญ้า ตัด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 ชิดพื้นนะครับ เครื่องตัดหญ้า ต้องมี เทคนิคการตัดให้มันชิดพื้นนะครับ จะได้ไม่ต้อง ต้นมันไม่ออกรากนะครับ อันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะครับ ต้นพันธุ์น้อย นะครับ นี่ก็งอกบ้างแล้วนะครับ วันสองวันนะครับ มาถม นะครับ เอาปุ๋ยโรยขุดแล้วก็เอาปุ๋ยรองพื้นก็ได้ครับ งั้นก็ใส่ท่อนพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยโปะตามนะครับ อันนี้ก็คือฝนมาก็ ดินมันก็ ดินมันก็จะเข้าเองนะครับ เข้าไปในร่อง นะครับอันนี้ เจ็ดแถวนะครับ ประมาณเจ็ดแปดแถวนะครับ ถ้าปลูก หนาเกินก็ไม่ดีนะครับ ต้องปลูกพอดีพอดีนะครับ เวลาตัดจะได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ คอย ดูการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ จะมีอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับ จะสั่ง นะครับ พันหญ้านะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ที่นาที่ตะวันออกก็มีอยู่ครับ ปลูก เป็นไร่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ปลูกเหมือนกันรอบสระนะครับ ทางนู้นก็จะเป็น นะครับหญ้าเพงโกล่านะครับแปลงนี้จะขยายมาทางนี้ด้วยนะครับ สนใจหญ้าเพงโกล่าก็ติดต่อได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับนะครับ หรือว่า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด เก้า เก้า สอง นะครับโทรมาได้นะครับ ที่จะสั่งเป็นหญ้าอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็น อยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอจอมพระนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ